ท่านโปรดสังเกตบริเวณที่น้ำตกจากยอดผาลงมาพื้นล่างนะครับ มันจะมีหินยื่นออกมา แล้วผมจะขึ้นไปข้างบนเพื่อจะ เปรียบเทียบภาพว่า ทำไมน้ำตกตาดหลุแห่งนี้ถึงมีความเชี่ยว และเคยมีช้างหรือลูกช้างตกในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ซึ่งน้ำตกแห่งนี้ถามว่าสูงมากไหมก็ไม่มาก แต่ทำไมถึงคว้าชีวิตของสัตว์ป่าไม่ว่าจะเป็นเก้งกวางหรือช้างที่ตกลงมาบริเวณแห่งนี้หลายครั้ง จากข้อมูลที่ได้รับจากชาวบ้าน ท่านสังเกตให้ดีนะครับก่อนที่น้ำจะไหลตก ที่ปากเหวน้ำตกตาดหลุ มันจะเป็นสายน้ำที่ไหลเชี่ยวลงมาตลอดนะครับจากที่สูงลงมาที่ต่ำแล้ว น้ำตรงนี้ครับมันจะโดนบังคับโดยโขดหินซึ่งมีขนาดใหญ่นะครับ ตอนที่น้ำจะลงหน้าผานี่จะคดเคี้ยว แล้วแรงบีบ น้ำนะครับ เราจะเห็นว่าบริเวณยิ่งใกล้ๆปากที่จะลงไปข้างล่างของน้ำตกตาดหลุนะครับ ก็จะเป็นหินที่บังคับให้ สายน้ำนั้นวกไปวกมา แล้วก็ยิ่งใกล้ๆปากก็จะเป็นเลี้ยวเข้าไปนี่มันเป็น ลักษณะหนึ่งที่ทำให้เกิดอันตรายนะครับถ้าผู้ที่ เดินข้ามแม่น้ำทบบริเวณตรงนี้ ถ้าไม่ ถ้าไม่ระมัดระวัง ถ้าพลาดหรือพลัดตกลงมา ไม่มีใครที่จะรอดชีวิตได้ก็เนื่องจากด้านล่างของน้ำตกตาดหลุเราจะเห็นว่ามีโขดหินขนาดใหญ่ แม้แต่คนหรือสัตว์ ไม่ว่าช้างหรือว่าสัตว์เล็กสัตว์ใหญ่ ก็มาสังเวยชีวิตที่นี่หลายต่อหลาย คนแล้ว มาสังเวยชีวิตที่นี่หลายต่อหลายตัวแล้ว